กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวสายเด้อเนาะพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับสาวสายคือเก่าเด้อเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปพี่น้องมื้อนี้สาวสายบ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องแต่ว่าสิมาเฮ็ดของหวานเนาะสิมื้อนี้สาวสายสิเฮ็ดอัน หวานแตงไทยเนาะพี่น้องหรือว่าลอดช่องแตงไทย ตอนนี้สาวสายเฮ็ดไอ้ที่มันเป็นน้ำเชื่อมน้ำกะทินะพี่น้องเฮ็ดไว้แล้วเนาะเหลือแต่ปอกแตงเนาะอันนี้สาวสายเฮ็ดไว้แล้วเด้อเป็นจั่งใดพี่น้องเฮ็ดตามสูตรสาวสายเลยพี่น้อง ใส่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะแล้วก็เกลือน้อยหนึ่งปลายบ่วงเนาะแล้วก็น้ำกะทิลง เดี๋ยวไปปอกแตงนำกันเลยพี่น้อง แตงกะอันลูกบ่ได้ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง ให้สาวสให้ให้สาวสอนนะ <laughs> ให้บ่าวสอนซื้อมาให้สาวสายไปหาแล้วบ่พ้อเนาะเพิ่นซื้อมาให้ลูกละยี่สิบบาทพี่น้องบ่แพงดอก แล้วก็อันนี้คือลอดช่องเนาะสาวสายสาวสายซื้อเป็นแบบสีเขียวแล้วก็สีขาวมาบ่ได้แพงเดะพี่น้องซาวกว่าบาท แต่ว่าสาวสายเคยอยู่บ้านเอ้ยเคยซื้ออยู่บ้านนะแพงหรือว่าจั่งใดบ่รู้คือกัน <laughs> มันคนละบ่อนเนาะ อันนี้อยู่ไทย อันนู้นอยู่ลาว สิลงมือปอกแตงกันเลยพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา อันนี้สาวสายสิเอามาไว้ควักในมันเนาะปาดหัวมันถิ้มสาวสายบ่เคยเฮ็ดกินเองจักเทื่อเด้อพี่น้อง เคยอั่น เคยเห็นแต่มีแต่แม่เฮ็ดให้กินเนาะ แล้วก็หลายคนแหละพี่น้องสาวสายหั้นก็สิเคยเฮ็ดเองนี่แหละเทื่อแรก กวาดในมันออกก่อน ตอนต้มน้ำมันน้ำเชื่อมน้ำกะทิอะเนาะสาวสายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง คันแม่นอยู่บ้านก็พี่น้อง บ่มีอันบ่มีลอดช่องนี่นะ บางเทื่อบ่มีลอดช่องก็เอาต้มสาคูเนาะ สาคูเม็ดน้อยน้อยนะ ใส่ก็ได้แซ่บคือกัน ปาดเป็นตอนน้อยน้อยแล้วก็ปอกเปลือก ไปซื้อเพิ่นกินแล้ว มันก็แซ่บอยู่แหละพี่น้อง แต่ว่าอยากลองเฮ็ดเองเบิ่ง เฮ็ดเป็นตอนน้อยน้อย สาวสายล้างมือแล้วเด้อ <laughs> น่าพัดสิว่า ล้างยังบ่ล้างมือผัดมาอั่นจับหมากแตงบ่ เพิ่นว่า ล้างแล้วเด้อพี่น้อง ปอกเปลือกออกจั่งซี้แหล้วเนาะ แล้วก็สิมาเฮ็ดเป็นตอนน้อยน้อย ตอนพอดีคำแหละพี่น้อง อันเนาะ อั่น ปอกเปลือกให้มันแล้วเทื่อเดียวแล้วก็ค่อยไปหั่น มันจั่งบ่หลายขั้นตอน เกอะเกอะกะกะอยู่พี่น้อง คนบ่เคยเฮ็ด <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง หั้นก็ลองเฮ็ดเป็นเทื่อแรก เคยแต่มีผู้เฮ็ดให้กินเนาะ ลองเฮ็ดเองเบิ่งมันก็จั่งซี้แหละ บ่มีหยังเป็นมาแต่เกิดเนาะพี่น้อง พี่น้องได้หยังกินแลงเด สาวสายนะหั้นก็เลิกงาน อุ๊ย หั้นก็เลิกงานเนาะพี่น้อง เลิกงานหกโมงกว่านี่แหละ เพราะว่าสาวสายมา มาสวยเนาะ มาบ่ตรงเวลา <laughs> ใครแต่เถ้าแก่ใจดีเนาะ บ่าวสอนมักกินได้อันนี้ ลอดช่องแตงไทยนี่ เพิ่นขาย เพิ่นเฮ็ดขายในตลาดนะ แถวตลาดนัดนะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแยกน้ำแยกตอนไว้ แต่สาวสายสิเอาลงหม้อเทื่อเดียวโลด มันจั่งง่าย เวลาตักกิน ปอกแล้วแหละพี่น้อง แล้วก็สิมาหั่นเป็นตอนเลยบัดนี้ ที่จริงมันก็บ่ได้เฮ็ดยากหรอกพี่น้อง มันก็เสียเวลาในการปอกแตงหั่นแตงนี่แหละ เฮ็ดง่ายง่ายเนาะ ไผก็เฮ็ดได้ ชิมเบิ่งแตง ยังบ่ได้ชิม อืม หวานพอดีพี่น้อง บ่หวานแรง พอดีกินกับน้ำเชื่อมน้ำกะทิ สาวสายคิดเมนูกับข้าวบ่ออกพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ คิดว่าให้บ่าวสอนไปหาซื้อกินเอา จักสิเฮ็ดหยังให้กิน คนสิเฮ็ดก็คิดบ่ออก คนสิกินก็บ่รู้สิกินหยัง หั่นแล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวสาวสายสิเอาไปลงหม้อเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาลอดช่องลงพร้อม สาวสายสิคนคนใส่กันพร้อมเดียวเลย เอาลงเลยพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยลอดช่องพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่เบิดเทื่อเดียวเลย สีขาวมันอยากเป็นก้อนนะพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง หลายแรงจนสิเต็มหม้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หลายหลายคนก็คือสิเฮ็ดคือกันกับสาวสายบ่ หรือว่าแนวใด แต่ว่าสาวสายเคยเห็นแม่เฮ็ดให้กินแนวนี้เนาะ เนี่ย สีน้ำขุ่นขุ่นแบบนี้ กะทิมันมันเนาะ แล้วก็เค็มเค็มนิดหนึ่ง ตัดเค็มเนาะ เดี๋ยวสาวสายสิแบ่ง แบ่งให้หมู่แหน่เนาะ หมู่เฮ็ดงานใกล้ใกล้กันแหละพี่น้อง แล้วก็แบ่งให้อ้ายบ่าวสอน พี่นางบ่าวสอนเนาะ แล้วก็สาวสายกินกับบ่าวสอนนั่นแหละ คุณยายเพิ่นก็กินบ่ได้เนาะ เพิ่นเข้าพรรษา กินกะทิน่าสิบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวสาวสายสิตักใส่ถุง แบ่งหลายคนเนาะ แบ่งกันกิน พี่น้องเอ้ย อยู่กรุงเทพกรุงไทยหากินยากเนาะ อาหารบ้านเรา แต่ว่าหาซื้อกินก็มีแหละลอดช่อง สาวสายสิตักใส่ถุงเนาะพี่น้อง ไปให้หมู่แหน่ ให้อ้ายบ่าวสอนแหน่เนาะ สาวสายมักเฮ็ดของแบบนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ค่อยเฮ็ดดู๋ <laughs> กับข้าวก็มักเฮ็ด แต่ว่า อั่น เฮ็ดบ่เป็นเบิดทุกอย่างดอกพี่น้อง แต่ว่าก็เฮ็ดได้อยู่ อันนี้สิไปให้หมู่เนาะ หมู่ตัวน้อยๆลงดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิสิถ่ายคลิปนางให้เบิ่ง นางตัวน้อยๆน่ารัก ยังอุ่นๆอยู่ ถ้ามีน้ำแข็งก็ใส่กินกับน้ำแข็ง คันอยู่บ้านนี้ กินกับพ่อกับแม่กับเอื้อยกับน้องกับลูกกับหลานเนาะพี่น้อง ป๊าเนาะ คือสิแซ่บคือสิมีความสุขคัก จั่งซี้เลยพี่น้อง แบ่งให้คนละถุงใหญ่ๆ กินอิ่มจุกๆไปเลย ทั้งตักทั้งกลืนน้ำลาย <laughs> หิวแล้วพี่น้อง ตักให้หลายคนพี่น้อง อันนี้สิตักลงไปให้บ่าวสอนกิน เพิ่นยังบ่ทันได้เลิกงาน อันนี้ไปให้เขาเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ได้แล้ว ลอดช่อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง อ่า สาวสายขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสายต่อๆไปแหน่เด้อพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายเด้อเนาะ สิเอาลอดช่องไปแจกหมู่เนาะ เอาให้ เอาไปให้หมู่แล้วก็ให้หลายๆคนแหละพี่น้อง เนาะ ได้กินนำกันพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บๆนำกันเนาะ บ๊ายบายเด้อ สบายดี